สวัสดีครับมื้อนี้มีเมนูกับแกล้มเด็ดๆจวดๆมาฝากคือเก่าครับพี่น้อง เมนูปลาทับทิมนึ่งมะนาวเด้อครับ เฮ็ดง่ายๆจวดๆครับพี่น้อง รับรองว่าเด็ดแน่นอน อันดับแรกเราก็มาล้างปลาก่อนเด้อครับ มะกรูดครับ ตามมากับเกลือ ใส่น้ำขยำขยำให้มันเข้ากันครับพี่น้องเราก็เอาปลาทับทิมลงล้างเลยเด้อครับ มื้อนี้ให้แม่ค้าขอดเกล็ดครับผ่าเอาพวกเครื่องในมันออกแล้วครับพี่น้อง เอาพวกไส้ปลา ล้างจนว่ามันสะอาดครับพี่น้อง รับรองบ่มีคาวครับสูตรนี้ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมผักนะครับ ขึ้นฉ่าย หั่นไว้ครับพี่น้องไว้ท่าโรย ตามมากับผักชีนะครับ ส่วนใบก็สิไว้โรยครับพี่น้อง ผักชีฝรั่งซอยครับ เพิ่มสีสันเพิ่มความหอมครับพี่น้อง ส่วนรากผักชีเราก็สิปั่นเป็นน้ำราดเด้อครับ ซอยละเอียดจักหน่อยหนึ่ง มะนาวครับ ส่วนหนึ่งก็สิซอยไว้ถ้าตกแต่งเด้อครับพี่น้อง ส่วนปลาทับทิมเราก็สิมาบังครับ เวลาเราราดน้ำยำมันจั่งซึมเข้าเนื้อครับพี่น้อง ปลาทับทิมนี่บ่ค่อยคาวเด้อครับบ่คือปลานิล ยัดใส่ด้วยตะไคร้ใบมะกรูดครับ ก่อนสินึ่งเราก็สิโรย ขึ้นฉ่าย ใบโหระพา ผักขึ้นฉ่ายอีกจักหน่อยครับพี่น้อง เอารองไว้มันจั่งบ่ติด พวกจานครับเวลาเรานึ่ง แล้วก็เพิ่มความหอมครับ ส่วนน้ำยำเราสิใส่กระเทียมพริกขี้หนูสวนครับ ตามด้วยพริกแดงจินดาปั่น หลังจากนั้นเราก็มาปรุงกันเลยนะครับ ใส่ผงนัวครับ น้ำตาลน้ำปลา ตามมากับมะนาวครับ มื้อนี้ผมใส่น้ำกระเทียมดองนำเด้อครับ ใส่กระเทียมโทนลงนำจักหน่อยหนึ่ง จวดครับพี่น้อง ผมนึ่งประมาณจักสิบนาทีเด้อครับ หลังจากนั้นเราก็ราดด้วยน้ำยำครับพี่น้อง ตามด้วยผักขึ้นฉ่าย ผักชี เราก็นึ่งอีกประมาณจักสองนาทีเด้อครับ ผมก็สิใส่มะนาวซอยครับพี่น้อง นึ่งประมาณอีกจักนาทีหนึ่งครับ นึ่งโดนบ่ได้ครับเดี๋ยวกลิ่นพวกรสชาติขมของมะนาวมันสิออกมาหลายครับพี่น้องมันสิบ่แซ่บ ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง มาจวดนำกันครับ